สวัสดีค่ะ พบกับ สิบเอ็ด สิบสอง Auto เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีรถเก๋งนะคะ สุดประหยัดนะคะ สีขาวมุก สวยๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวความน่าใช้พร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ เขาก็จะออกแบบมาเป็นแบบว่าโฉมแบบ ทรงทรงสปอร์ตแบบใหญ่ๆเลยนะ สวยมากคันนี้ค่ะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เล็กๆนะคะ ฝากระโปรงยาวๆ เป็นทรง slope ลงมา คันนี้สวยมากๆเลย มีไฟ โปรเจคเตอร์นะคะ สวยงามมาก ตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะคะ ผิวพรรณก็คือแบบว่ายังเงาเงาเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางขอบสิบหกนะคะ ล้อสวยๆอยู่เลยนะคะ ค่ะด้านข้างรถนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ สวยงามค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่งคิ้วโครเมียมตรงนี้นะคะทำให้ดูตัดกับสีขาวมันจะดูแบบว่าดูเด่นขึ้นอ่ะ สวยมาก ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ นี่เลย ภายในข้างหลังก็กว้างๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค ด้านหลังกว้างมาก เก็บของได้เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของคันนี้กันหน่อยนะคะ ฝาท้ายกระโปรงน็อตก็ยังเดิมๆ ยังไม่ได้ถอดเลยนะคะ สวยมากคันนี้ นี่นะคะ ตะเข็บตรงแนวนะคะ ตะเข็บเดิมๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บนะคะ สวยงามมากเลย นี่เลยภายในนะคะ สวยมากเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นตกแต่งครีมนะคะ ค่ะเรามาอยู่ภายในกันนะคะ ชอบทรงรถข้างในมากเลยอ่ะ สวยหรูไฮโซมากๆด้านในอ่ะเหมาะกับผู้หญิงมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมภายในก็จะเป็นตกแต่งครีมนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นคาดคาดสีเงินอีกทีหนึ่งนะคะ สวยมาก คันนี้แบบว่าทรงเขาแบบสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าเขาก็จะเป็นทรงแบบเรียบตรงอย่างนี้เลยนะคะ อ่าพวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยหนังนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แต่งแต่งสีเงินนะคะ ไมล์ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่สองแสนนะคะ ค่ะเรามาดูตรงคอนโซลกลางกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะแต่งเป็นกรอบสีเงินสวยมากนะคะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแอร์เนาะ ปรับได้เย็นฉ่ำตรงนี้ที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วแต่งสีเงินทั้งคันอะสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นสองชั้นนะคะ ด้านในก็ใส่ทิชชู่ได้เยอะอยู่นะคะ ค่ะ ตรงนั่งนะคะ แล้วก็ยังเหลือเฮดรูมเยอะๆอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระจกให้แล้วสองฝั่งนะคะ ไฟส่องสว่างมากๆเลย คันนี้นั่งแบบว่าสบายๆเลยค่ะ กระชับมากๆ พอดีเลยคันมันก็ไม่ได้ใหญ่ไปนะคะ แต่คือภายนอกอะ body มันจะดูใหญ่เฉยๆ แต่ภายในก็คือนั่งแบบพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งแถวสองให้ดูนะคะ เบาะหลัง ค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้เขาจะมี เนี่ยค่ะ มีพรมแบบนี้ชั้นหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างสีครีมอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่เลยกันเปื้อนแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ด้านหลัง ก็จะแต่งแบบทรงเรียบๆ ตรงกลางยังไม่มีที่พิงแขนนะคะ แต่ก็จะมีสายรัดเบลให้ นะคะ คันนี้สวยงามค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด วี วี ที กันค่ะ ตัวนี้ก็มีตัวเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ คานหน้านะคะยังเดิมๆนะคะ ตรงแนวค่ะ เม็ดอาร์คกลมๆ น็อตเดิมๆนะคะ อยู่ครบเลย สวยงามมากค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ตัวนี้ของเราก็จะมีฟรีบริการ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็มีฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จองแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โทรมาสอบถามเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ สอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นสุดพิเศษเลยนะคะ ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็มาจองไว้ก่อนก็ได้นะคะ คันสวยๆ สีสวยๆแบบนี้หายากมากเลยนะคะ แล้วก็ไปไวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวคันไหนต่อนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ